สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคลิปที่เป็นคลิปสำหรับชาวราศีธนูที่มีปัญหารักสามเศร้าโดยเฉพาะนะคะ คนที่เป็นปัญหาความรักทั่วไปไม่ได้เจอปัญหารักสามเศร้าหรือมันยังไม่ชัดเจนนะคะ เราผ่านไปก่อนได้เลยนะคะ ถ้ามันไม่ชัดเจนเราไม่ต้องดูนะ มันจะทำให้เราจิตตกแล้วก็คิดมากนะคะ เอาละมาดูกันชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ เพราะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว มันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นเราดูแล้วนะคะ นำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้กับสถานการณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะได้รับมือได้ดีขึ้น อาจจะประเมินได้ชัดเจนมากขึ้น มาดูสถานการณ์ปัจจุบัน ค่อนข้างที่จะผ่านสภาวะแบบวุ่นวาย การทะเลาะนะคะ การพยายาม คือการทะเลาะ การโต้เถียง การที่ เอ่อ เขาเรียกว่าตะลุ ตะลุมบอลกันละ <laughs> ตะลุมบอลแล้วตอนนี้ต้องบอกว่ากระจัดกระจายแล้วนะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูเอง อ้าว ไม่ไหว เอาที่เธอสบายใจก็แล้วกัน เราอาจจะถอยออกมาก่อน หลบออกมาก่อนนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวแฟนคุณที่เขารู้ว่าเราแรงใส่ เราไม่ยอม เราไม่ยอมรับสถานการณ์นี้นะคะ เขาอาจ เขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเออถอยออกไป อันนี้ก็เป็นไปได้นะ ตอนนี้ เอ่อ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ถึงขั้น ไม่ถึงขั้นว่าต้องเลิกรานะ แต่ว่ามันมีระยะห่างนะ มีระยะห่างแล้วก็ คือมันยังมีความเป็น ก็เรียกความเป็นครอบครัว ความผิดผูกพัน คือจริงๆคุณคบกัน คุณไม่ได้คบแบบคบเล่นๆนะคะ คุณคบแบบว่าบางทีคนรอบข้างนะคะ รับรู้ ครอบครัวรับรู้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเออพอเจอปัญหานี้แล้วก็อ่ะโอเคเลิกเลิกพอพอต่างฝ่ายต่างไป มันไม่ถึงขนาดนั้น ยังมีความพยายามในการจะผลักดันความสัมพันธ์ให้ไปต่อได้ นะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในส่วนของเรากับไพ่ในส่วนของเขากันว่าเออมันตอนเนี้ยเป็นอย่างไรอยู่ เรารู้สึกอย่างไรและเขาเองเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีธนูเราเริ่มลังเลใจแล้วนะ <laughs> เริ่มลังเลใจ เริ่มสองจิตสองใจ เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฉันจะอยู่ตรงนี้ คุณเริ่มถอดใจ เสียใจนะ เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ผิดหวังเสียใจมากนะคะ เอ่อ เริ่มถอดใจ เริ่มคิดว่ามันจะไหวหรือเปล่านะคะ คุ้มไหมที่จะต้องอยู่ตรงนี้ เอ่อ แต่พอถามใจตัวเอง คุณก็รู้แหละว่าหนึ่ง มันยังมีความรัก มันยังมีความผูกพัน คุณอาจจะยังไม่คิด คือ คือถอดใจจริงอยู่ แต่ยังไม่คิดถึงขั้นว่า เออ ฉันจะออกไปจากตรงนี้ ฉันจะต้องเลิก ฉันจะไม่อยู่แล้ว ฉันจะไปแล้ว มันยังไม่ถึงขนาดนั้น มันมีความลังเลใจเล็กๆ เพราะว่าความรู้สึกที่ดีที่เรายังมีต่อเขา มันมีความผูกพัน มันมี มันมีสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องของธุรกิจ หรือเรื่องของ เอ่อ <coughs> ความรู้สึกเองก็ตามแต่นะคะ ไม่สบายใจ แต่เราก็ยัง เราก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ในตอนนี้ ในตอนนี้นะ เออ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วแฟนของคุณล่ะ ตอนนี้เขาสองจิตสองใจอะ แต่ว่าตัวเขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ที่ทำงานเยอะ เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางไปโน่นมานี่อยู่บ่อยๆ ด้วยอาชีพของเขานะคะ ไม่ได้อยู่กับที่กับทาง แล้วเขากับเราเองนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลแต่ไหนแต่ไรก็ได้ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้ใคร แล้วแล้วก็เอ่อจริงๆแล้วเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก พอเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เขาเป็นคนที่ทำผิดต่อเรา แต่เขาจะไม่มี แล้วเขาจะไม่ค่อยมีอาการแบบว่า เออ มาง้อเรา ทั้งๆที่จริงๆ เขาเป็นคนผิด เขาต้องมาง้อ เขาต้องพยายามที่จะทำให้เรากลับไปนู่นนี่นั่น เราจะเห็นเขาค่อนข้างเฉยนะ เฉย แล้วก็ทำงานทำอะไรของเขาไปนะคะ ก็ยังอยู่กับที่กับทาง อยู่ในโลกส่วนตัวของเขานะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีระยะห่าง แต่แม่หมอมองว่าเขาอาจจะกำลังพยายามที่จะแก้ไขปัญหา พยายามที่จะเคลียร์อยู่ก็เป็นไปได้ แต่มันก็สองจิตสองใจอะนะคะ ว่า เออ จะเอายังไงดี จะเลือกใครหรือจะยังไง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้ ไม่ได้อยากเลิก ไม่ได้อยากเสีย แต่มันก็ค่อนข้างนิ่งนะคะ มันค่อนข้างนิ่งเหมือนกับ เออ เขาก็ดูท่าทีเราไปก่อน แล้วก็ดูสถานการณ์ ดูหัวใจ ดูความรู้สึกของเขานะคะ กับมือที่สามเอง แม่หมอมองว่าเขาก็เหนื่อยนะ เขารู้ว่ามันยากอะ เขารู้ว่าระหว่างเขากับมือที่สามบางทีมัน มันไม่ราบรื่นเท่าไหร่ มัน มันก็มีอุปสรรค บางทีแฟนคุณนะคะ อาจจะนอกจากรับแรงกดดันจากคุณแล้ว อาจจะได้รับแรงกดดันจากทางมือที่สามด้วยก็ได้ มือที่สามเขาอาจจะไม่อยู่นิ่งๆ เขาอาจจะเรียกร้องสิทธิ์ของเขา เรียกร้องความรับผิดชอบ เรียกร้องอะไรต่างๆนานา รู้สึกว่าแฟนคุณน่ะเหนื่อยนะคะ บางทีเราเห็นเขาเฉยๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคิดว่า เออ ขออยู่เฉยๆมั่งดีกว่า แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ไอ้ความรู้สึกหวาน ความรู้สึกว่ารักคนนี้รักคนนั้น ไม่มี เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้วเขากำลังพยายามที่จะอยู่กับตัวเอง พยายามที่จะ เอ่อ หาความสุขใส่ตัวบ้าง ตั้งเป้าหมายในชีวิตของเขา ก็เลยทำนิ่งๆเฉยๆไปก่อนนะคะ ในตอนนี้ ไม่ ไม่อยากคิด ไม่อยากตัดสินใจอะไร ไม่กล้าด้วยแหละ ไม่บอกว่าเขาไม่กล้า มาดูว่ามกราคมนะ สถานการณ์รักสามเศร้าของคุณจะเป็นอย่างไร น่าจะยังอยู่ห่างๆกันอยู่นะคะ The World สองดาบนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็อยู่นิ่งๆ ทำมาหากินไปนะ ความรู้สึกดีก็ยังมีให้กัน แต่ว่ามันมีความลังเลค่ะ The High Priestess สองดาบนะ เป็นความลังเล เป็นอะไรที่ ที่หนึ่งไม่กล้าเลือก ไม่กล้าตัดสินใจ แฟนคุณก็ไม่กล้าเลือก ทำเฉยๆ อาจจะมีหลบหน้าด้วยซ้ำ หลบหน้า พยายามหลบเลี่ยง ไม่พูดไม่คุย เพราะเขายังไม่คุยเรื่องนี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะได้มีโอกาสคุยกันเรื่องอื่นก็ได้ เรื่องทั่วๆไป โดยที่ไม่ใช่เรื่องนี้ พอเราจะวก จะวกถามเขาในเรื่องเออตกลงมือที่สามว่าไงอ่ะคนคนนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหลบเลี่ยงนู่นนี่นั่นนะคะก็จะไม่ว่างคุยหรือไม่อยากคุยหรือบางทีทำเฉยๆไปนะคะแล้วตัวคุณเองล่ะคุณเองคุณแม่หมอมองว่าคุณก็ลังเลอ่ะคุณก็ไม่กล้าไม่กล้าพอที่จะตัดคนคนนี้ออกไปนะคะ มกราคมขอดูความรู้สึกคุณหน่อย อาจจะมีความการพยายามที่จะผลักดันให้เขาเลือกผลักดันให้เขาตัดสินใจนะคะแต่ตัวคุณเองคุณก็ยังรู้สึกว่าเออบางทีในช่วงจังหวะเวลามกราคมเราก็ยังต้องการเขาอยู่ในชีวิตเราอยู่เรายังอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมมีความรักมีความอบอุ่นอยากอยากใช้เวลาร่วมกันคือใจนึงก็อาจจะแบบว่าเอออยากที่จะกดดันเขาให้เลือกให้ตัดสินใจนะมาใช้เวลาร่วมกับเราแล้วก็อยู่กับเราเลยไหมนะคะเธอก็เลิกกับมือที่สามไปอาจจะพยายามที่จะกดดันเขาในลักษณะนี้นะคะมันเป็นความต้องการของเรา อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนอยากให้เคลียร์แต่ต้องบอกว่าเราต้องทำใจไว้หน่อยนะคะเพราะว่าบางทีเราเขาเองเขานิ่งๆอ่ะเขากำลังคิดกำลังพิจารณาเดี๋ยวเปิดไพ่เขาดูหน่อยแต่ว่าชาวราศีธนูแม่หมอมองว่าบางทีคุณคุณก็คิดอยู่นะว่าเออคุณพร้อมเหมือนกันขอแค่ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนขอแค่เขาเลือกขอแค่เขาบอกมาว่าเขาจะทำยังไงถ้าสมมติว่าเขาไม่เลือกเรา นะคุณก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปพร้อมจะ move on พร้อมจะจะไปเริ่มชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเออ ไม่เลือกเออถ้าเขาไม่เลือกเราก็พร้อมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ถ้าเขาเลือกเรานะเขาบอกว่าเขาจะกลับมานะคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กลับมารักกันแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะวางแผนชีวิตกันต่อไปนะคะมันเป็นลักษณะนี้ แฟนคุณนะคะยังเลือกไม่ได้ยังเลือกไม่ได้ยังคิดยังพิจารณาอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็ใช้เวลานานด้วยแม่หมอมองว่าเขาใช้เวลาจริงๆเขารู้สึกผิดนะนะแต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวได้ มันเหมือนกับเขาเป็นคนที่ตัดสินใจช้านะเรื่องอื่นนะถนัดเรื่องอื่นเร็วถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้โอเคเลยนะแต่พอเป็นเรื่องความรักปุ๊บตัดสินใจช้าลังเลเขาอยากจะเลือกคนที่ดีที่สุดเลือกคนที่ใช่ที่สุดนะคะเผลอๆทั้งเราทั้งมือที่สามอาจจะยังไม่ใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะคิดจุกจิก คิดจุกจิกละเอียดยิบแล้วก็กะที่จะเลือกคนที่แบบว่าเออคบแล้วมันจะโอเคที่สุดดีที่สุดนะคบกันไปแล้วนะส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินนะคะพากันร่ำกันรวยช่วยกันทำมาหากินไปจนร่ำรวยนะถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ ทำงานมีเงินนะและรายได้ดีหรืออะไรเงี้ยมากกว่ามือที่สามนะก็มีโอกาสว่าท้ายสุดแล้วเขาอาจจะเลือกเราเพราะว่าเขาจะไม่ใช้ความรู้สึกในการเลือกเขาจะใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ต้องเลือกคนที่ที่เข้ากับเขาได้ดีสามารถที่จะก้าวต่อไปได้แล้วก็ถูกใจเขาในทุกประเด็นในทุกข้อ ต้องตรงตามสเปคเขานะคะมันจะเป็นลักษณะนี้ ก็เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูก็ลองพิจารณาดูนะคะมันอาจจะยังคาราคาซังต่อไปอีกหน่อยนะเพราะแฟนคุณตัดสินใจช้าค่ะคิดช้าด้วยนะคะ คำแนะนำนะ มันต้องเอาที่เราสบายใจอะค่ะนะ The Empress เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าคนที่สามารถที่จะมีใครหรือไม่มีใคร มีเขาหรือไม่มีเขานะคะ ถ้าคุณมั่นอกมั่นใจ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ต่อให้คุณไม่มีเขา คุณเลิกกับเขานะคะ ก็จะมีคนอื่นมาสนใจคุณนะคะ ดวงคุณนี่ถ้าสมมติว่าบางทีเอ่อ ต้องบอกว่ามีแต่คนพร้อมที่จะเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือตัวคุณเองถ้าคุณสามารถอุปถัมภ์ใครได้คุณก็อุปถัมภ์คุณก็คุณก็โอเคขอให้เรามีความสุขสบายใจเนี่ยคุณชอบลักษณะนั้น คุณไม่ชอบที่จะต้องไปแบบว่าต่อสู้ดิ้นรนไปแย่งอะไรกับใครเนี่ยคุณไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เอาเป็นว่าคำแนะนำคือไม่ต้องไปแย่ง ไม่ต้องไปพยายามอะไรเลยนะ แค่เราใช้ชีวิตของเราไปนะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดมีความสุขกับปัจจุบัน พยายามที่จะมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ไม่มีเขาเราอยู่ได้นะคะ แล้วโลกก็อาจบางทีอาจจะอยู่ได้ดีด้วยซ้ำ <laughs> นะ ลองพิจารณาดูนะคะ เอาที่เราสบายใจแล้วคิดว่าตัดสินใจในสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขมากที่สุด ซึ่งคุณสามารถมีความสุขได้อยู่แล้วนะคะ ให้กำลังใจชาวราศีธนูที่มีปัญหารักสามเศร้า โอกาสหน้าถ้าปัญหายังไม่จบ ค่อยมาดูมาเช็คมาอัปเดตกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ